ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ก็ถ้าหากใครที่มองหาร้านเติมเกม Saint Seiya ราคาถูกกว่าเติมเองนะครับ ผมก็มีร้านเติมเกมดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็นี่เลย PowerPay นะครับ สะดวกรวดเร็วปลอดภัยไร้ refund นะครับ ทางร้านจะกดเองกับมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ก็ทางร้านรับเติมเกมเนี่ยทุกแพ็คเลยนะครับ ก็สามารถแคปรูปภาพสอบถามได้เลยนะครับ ว่าอยากจะเติมแพ็คไหนนะครับอ่ะหรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยสงสัยอะไรอยู่นะครับ ก็สามารถโทรสอบถามได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตัวของทางร้านเนี่ยจะใช้เป็นตัวของ ไอ ดี แล้วก็ password ในการเติมนั่นเอง ก็ถ้าหากใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถกดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็ฝากร้านเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้มาเจอกับเกมตัวของ Saint Seiya นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงตัวของการ์ดใบหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นตัวของการ์ดเซย่าโกเซนนะครับซาจิทาเรียสนะนะครับ ก็มีคนเนี่ยมาคอมเมนต์บอกนะครับว่าหนักแล้วครับ เออเอาตัวของการ์ดเซย่าเนี่ยไปใส่ให้กับไอโอลอสนะครับ ผมก็งงสินะครับว่า เอ้ยทำไมมันใส่ไม่ได้หรอนะครับ ซึ่งเขาไม่ได้บอกเหตุผลเลยนะครับว่า เออ มันคือ อ่า เป็นแบบนี้แบบนี้ เป็นขั้นตอนแบบนี้อะไรเงี้ย เขาไม่ได้อธิบายเลยนะครับ ซึ่งมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยต้องมาหาข้อมูลแบบจริงๆจังๆเลยนะนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าทำไมนะ เออ แต่คือแบบก็ถ้าพิมพ์มาแล้วนะครับ รบกวนแจ้งเหตุผลให้ด้วยนะครับ ผมจะได้แบบหาง่ายๆหน่อยนะครับ แต่ผมก็ขอบคุณแล้วกันนะครับที่ทำให้ผมได้ทำการอ่าทำคลิปนี้ขึ้นมาให้กับคนดูอีกหลายๆคนนั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทำไมนะนะครับ ซึ่งถามว่ามันใส่ไม่ได้เหรอนะครับ มันใส่ได้ครับ แต่ว่าตัวของเอฟเฟกต์เนี่ยมันจะไม่ได้นั่นเองนะทุกคนนะครับ อ่ะไม่ได้ยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ซึ่งเขาบอกว่าการลด damage กายภาพและ damage พลังจิตนะครับ หรือก็คือเป็นพลังเวทนะนะครับ เพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่เราเนี่ยใช้ skill เคลื่อนที่นะครับ ซึ่งเขาบอกเลยนะครับว่าต้องเป็น skill เคลื่อนที่นั่นเองนะนะครับ แล้วก็ความเร็ว skill และความเร็วโจมตีนะครับเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ นาน หก วินะครับ หากเกิดซ้ำจะ refresh ระยะเวลานั่นเองนะ ซึ่งตัวของเอฟเฟกต์การ์ดเนี่ยนะครับ คือดูเผินๆเนี่ยมันก็ดูแบบปกติดี ไม่ค่อยแบบมีอะไรเป็นพิเศษถูกไหมนะครับ แต่ว่าคือมันต้องมาดูตรงนี้ครับ หลังจากที่เราใช้ skill เคลื่อนที่นะครับ ซึ่งตัวของ skill เคลื่อนที่เนี่ยเขา fix เอาไว้เลยนะครับว่าต้องเป็น skill แบบนี้นะครับ และคือตัวของ skill เคลื่อนที่เนี่ยมันคืออะไรแบบไหนนะครับ คือมันต้องยังไงนะครับ เออ คือแบบเดินไปยิงหรือว่าอ่าต้องแบบยังไงอะไรเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะครับ อ่าซึ่งตัวของ skill เนี่ยเขาจะบอกอ่าให้เราแบบชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยกดมาที่ skill นะครับ เนี่ยมันจะมีบอกอยู่นะครับว่าเป็น damage แล้วก็เป็นแบบเดี่ยวถูกไหมนะครับ อ่า skill ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของ damage แบบเดี่ยวเหมือนกันนะครับ skill ที่สามเนี่ยจะเป็น damage แล้วก็หมู่นะครับ อ่าแล้วก็ skill ที่สี่นะครับเป็น damage กับหมู่นะครับ skill ที่ห้าก็จะเป็นตีบวกกับตนเองนะครับ อ่าแล้วก็ skill ที่หกเนี่ยก็จะเป็นตัวของตีบวกกับตนเองนะครับประมาณนั้นนะครับ หรือคือมันไม่มีอะไรเกี่ยวกับตัวของ skill เคลื่อนที่เลยตัวของไอโอลอสเนี่ยนะครับ อ่ เอฟเฟกเนี่ยมันก็เลยไม่ทำงานครับแต่ว่าตัวของ stack เนี่ยเรายังได้อยู่นะนะครับเอฟเฟกการ์ดเนี่ยนะครับตรงเนี้ยเรายังได้อยู่นะครับแต่ว่าเอฟเฟกข้างล่างเนี่ยเราไม่ได้แค่นั้นเองนะครับอ่ะทีนี้นะครับอ่ะที่ผมลองไปดูมานะครับคือมันจะเป็นแบบไหนนะครับก็ผมมาดูตัวของเซย่าเลยนะครับตรงนี้นะครับซึ่งตัวของเซย่าเนี่ยนะครับจะมีตัวของ skill เคลื่อนที่อยู่เห็นไหมนะครับ damage ล้มลงพื้นเคลื่อนที่นะครับซึ่งมันจะต้องมีเอฟเฟกแบบเนี้ยเคลื่อนที่ตัวละครไหนที่มีตัวของเอฟเฟกเคลื่อนที่แบบเนี้ยถึงจะใช้งานเอฟเฟกของเมื่อกี้ได้นะครับอ่าประมาณนั้นนะครับก็ทำให้ผมเนี่ยคือต้องมานั่งหานั่งดูกันเลยทีเดียวเชียวนะครับว่าเอ้ยผมผิดพลาดเหรออะไรเงี้ยและทีนี้นะครับเราจะใส่ให้ใครนะครับอ่ะก็ต้องบอกว่าต้องเป็นตัวละครแถวหลังเท่านั้นด้วยนะเพราะว่าอ่าตัวของการ์ดเนี่ยเขาก็ fix เอาไว้เลยนะครับว่าตัวละครที่ใส่ได้คือต้องเป็นแถวหลังเท่านั้นนะครับเราก็ต้องไปดูนะว่าตัวละครที่เป็นแถวหลังเนี่ยมี skill เคลื่อนที่เนี่ยมีตัวละครไหนบ้างนะครับอ่าอย่างตัวของอ่าชูล่าเนี่ยเป็นแถวกลางนะครับเป็นแถวกลางนะนะครับแล้วคือมี skill เคลื่อนที่ไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับอ่าซึ่งอ่าตัวของชูร่ามีนะครับแต่ว่าเป็นแถวกลางไงก็ใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวของการ์ดเนี่ยคือแถวหลังนะครับประมาณนั้นนะครับเนี่ยเราก็ต้องมานั่งหาดูนะครับว่าตัวละครแถวหลังเนี่ยนะครับคือมันมีตัวละครไหนที่สามารถมีเอฟเฟกต์เคลื่อนที่ได้บ้างนะครับเราจะได้เอาไปใส่นั่นเองนะครับประมาณนั้นเลยสำหรับตัวของเอฟเฟกต์เนี่ยก็มีอยู่แค่นี้นะครับอ่าเผื่อใครที่แบบว่างงนะครับว่าเออมันแบบอ่าใช้งานยังไงอะไรแบบไหนนะครับเนี่ยเราก็ต้องมาดูตรงนี้เลยนะครับเนี่ยกด skill ดูได้เลยนะครับว่าตัวละครแถวหลังที่เราใช้งานเนี่ยมันมี skill เคลื่อนที่หรือเปล่านะครับถ้าไม่มีก็ใช้ไม่ได้นะครับประมาณนั้นสรุปเลยละกันนะครับว่าตัวของการ์ดใบนี้นะครับก็ถ้าใครที่ใส่อยู่นะครับก็ให้ถอดละกันนะนะครับแค่นั้นเลยนะครับก็เปลี่ยนก็ได้นะครับอ่ะก็ดีเหมือนกันนะครับผมก็จะได้เปลี่ยนตัวของการ์ดได้ด้วยนะครับเพราะว่าผมก็อยากจะใส่ตัวของอัตราคีนั่นเองนะตอนแรกเนี่ยผมเข้าใจว่าตัวของการ์ดใบนี้เนี่ยนะครับคืออย่างน้อยเนี่ยเราก็เอาตัวของลด damage กายภาพแล้วก็เป็นตัวของอ่าพลังจิตก็ได้ถูกไหมนะครับถึงผมเนี่ยตอนแรกนะครับจะงงๆนะครับว่าไอ้ตัวของเอฟเฟกต์ skill เคลื่อนที่มันคืออะไรอะไรเงี้ยนะครับผมก็คิดว่าอ่ามันคงเดินยิงละมั้งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมนะครับอ่าตอนนั้นคือผมยังไม่ได้ดูแบบรายละเอียดเยอะนะครับก็เข้าใจเป็นแบบนั้นนะครับเออขออภัยด้วยนะครับถ้าใครที่ใส่ตามผมนั่นเองนะนะครับอ่ะก็มาอัปเดตคลิปให้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมก็จะทำการเปลี่ยนการ์ดนะครับก็น่าจะใส่เป็นตัวของการ์ดคีแหละเพราะว่าตัวของการ์ดคีเนี่ยของผมเนี่ยยังเหลืออยู่ใบหนึ่งนะครับก็ประมาณนี้ละกันนะครับอ่ะก็ถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในทำคลิปต่อไปด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนกันไปก่อนสวัสดีครับ